วันนี้มีข้อคิดดีๆจากหนังสือวิธีทำให้คนชอบคุณภายใน1นาทีมาฝากนะคะ อันที่1ค่ะเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าความสามารถในการพูดเป็นเรื่องท้าทายแล้วนะคะ วันนี้จงรู้ไว้นะคะ ความสามารถในการฟังเป็นเรื่องที่ท้าทายมากยิ่งกว่านะคะ อันที่2ถ้าคุณอยากสร้างความประทับใจแรกนะคะ ให้กับใครบางคนที่เป็นคนพิเศษ จงทำอะไรที่มันพิเศษมากกว่าการเป็นแค่ตัวของคุณเอง อันที่3จงเปิดบทสนทนาด้วยเรื่องที่เขาอยากจะคุย ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะคุยนะคะ อันที่4ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของจังหวะ โอกาสและความรู้สึกที่ใช่ แม้คุณจะเป็นคนที่ดูดีที่สุดในโลกนะคะ ก็มีโอกาสที่ถูกปฏิเสธได้เช่นกัน อันที่5นะคะ ถ้าคุณเข้าหาคนที่คุณอยากทำความรู้จัก แล้วเขาแสดงท่าทีที่จะปฏิเสธนะคะ อย่าพยายามที่จะหาเรื่องคุยต่อ เพื่อทำให้เขาประทับใจนะคะ แต่จงทำให้เขาประทับใจนะคะ โดยการที่เรามั่นใจในตัวของคุณเองนะคะ อย่าตัดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ แต่จงทิ้งนามบัตรไว้เสมอ